โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินสถานศึกษา เพื่อได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัล IQA Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง ตั้งอยู่หมู่ที่ เจ็ด ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน ปัจจุบันมีนายวันเฉลิมไพรศิลป์ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เป็นผู้บริหารโรงเรียน ภายใต้การบริหารงานของนายวันเฉลิมไพรศิลป์ ได้นำระบบและกลไก การบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา โดยใช้เนินม่วงโมเดล มาใช้เป็นแนวทางการขับเคลื่อน ระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา การทำงานภายในโรงเรียนอย่างมีความสุข ผลการขับเคลื่อนการประกันคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้คุณภาพของผู้เรียน ผู้บริหารสถานศึกษา และครูผู้สอนได้รับการพัฒนาสอดคล้องกับ ห้า องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาและเป้าหมายคุณภาพ บุคลากรทุกฝ่ายของสถานศึกษาและผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ร่วมกันกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศ เป้าประสงค์ของหน่วยงานต้นสังกัด ปรัชญาการจัดการศึกษา และวัตถุประสงค์การจัดตั้งสถานศึกษา ตลอดทั้งองค์ประกอบตัวชี้วัด ประเด็นการพิจารณา และเกณฑ์การตัดสินคุณภาพ ที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ไว้ในมาตรฐานของสถานศึกษาอย่างครบถ้วนและชัดเจน โดยมีการกำหนดแผนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ ห้า ปี และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ ค่านิยม นอกจากนี้ยังมีการปรับเปลี่ยนเป้าหมายคุณภาพรายปี ที่ท้าทายต่อการพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา นำผลการประเมินคุณภาพภายใน ผลการประเมินคุณภาพภายนอก มาเป็นฐานข้อมูล มาเป็นแนวการพัฒนา และภาพความสำเร็จในปีการศึกษาต่อไป อีกทั้งได้จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน นายวันเฉลิมไพรศิลป์เป็นผู้นำในการขับเคลื่อนคุณภาพและการสื่อสาร โดยได้สร้างความตระหนักให้แก่บุคลากรภายในสถานศึกษา อบรมพัฒนาให้ความรู้ ความเข้าใจในกระบวนการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา และเป้าประสงค์ที่กำหนดไว้อย่างทั่วถึง และต่อเนื่อง นอกจากนี้ยังมีการบริหารการจัดการโดยทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ในการออกแบบระบบ บริหารการจัดการคุณภาพการศึกษา ร่วมกันจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี ปฏิทินวิชาการ เพื่อพัฒนาการบริหารการจัดการคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้ มีการประชุม กำกับ ติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล และรายงานความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ มีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี ในการกำกับติดตาม สถานศึกษาได้เผยแพร่กระบวนการบริหารจัดการศึกษา ที่ใช้ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา เพื่อนำไปสู่มาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ องค์ประกอบที่สาม กระบวนการตรวจสอบความสำเร็จตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง มีการประเมินคุณภาพภายในอย่างเป็นระบบและเป็นรูปธรรม พัฒนาความสำเร็จในแต่ละมาตรฐานให้อยู่ในระดับที่ดีเลิศทุกมาตรฐาน มีการใช้เครื่องมือและวิธีการที่หลากหลายในการวัดและประเมินผลที่น่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับสภาพจริง มีระบบข้อมูลสารสนเทศของผลการประเมิน และรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา แก่หน่วยงานต้นสังกัด เป็นประจำทุกปีการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งเผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้อง องค์ประกอบที่สี่ ภาพความสำเร็จของสถานศึกษาและคุณค่าต่อวงวิชาการ โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง มีผลการประเมินคุณภาพการศึกษาภายใน ตามมาตรฐานและมีผลการประเมินคุณภาพตามมาตรฐานในระดับดีเลิศ มีการพัฒนาด้านการบริหาร และกระบวนการจัดการด้านผู้เรียน โดยมีรูปแบบการพัฒนาคุณภาพการศึกษา เนินม่วงโมเดล เป็นสถานศึกษาที่เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการประกันคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง มีผู้บริหารที่มีภาวะผู้นำ มีความรู้ความเข้าใจในมาตรฐานการศึกษา และหลักสูตรการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาเป็นผู้นำบุคลากรของสถานศึกษา ร่วมกันขับเคลื่อนคุณภาพระบบการประกันคุณภาพการศึกษา โดยส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการศึกษา ให้ดียิ่งขึ้น บุคลากรทางการศึกษามีความรู้ความสามารถ และมีบทบาทในการขับเคลื่อนระบบการประกันคุณภาพภายใน ที่สะท้อนการพัฒนาที่ต่อเนื่องและยั่งยืน สถานศึกษาบริหารข้อมูลสารสนเทศที่ทันสมัย มีข้อมูลที่ถูกต้องสมบูรณ์ พร้อมใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งมีการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของระบบ มีการใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อพัฒนาประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่อง โดยสถานศึกษามีโครงการ กิจกรรม เพื่อส่งเสริมระบบประกันคุณภาพภายใน เกิดผลลัพธ์ที่เกิดจากการจัดการศึกษา ซึ่งสอดคล้องกับวิสัยทัศน์และจุดเน้นของสถานศึกษา จัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยได้รับความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง จากภายในและภายนอก อีกทั้งยังมีเครือข่ายความร่วมมือช่วยเหลือระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จากผลการดำเนินงานด้านองค์ประกอบที่ หนึ่ง ถึงองค์ประกอบที่ ห้า ในรอบ สาม ปีที่ผ่านมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับรางวัลโดดเด่นที่ปรากฏดังนี้ ด้านผู้เรียน ได้รับเกียรติบัตรระดับเหรียญทองระดับชาติ จากกิจกรรมสวดมนต์บาลีแปลไทย และกิจกรรมการแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัวและโยนบอล งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ซึ่งนักเรียนเข้ารับการทดสอบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีผลคะแนนเฉลี่ยรวมทุกรายวิชา สูงกว่าคะแนนรวมเฉลี่ยระดับประเทศ สาม ปีต่อเนื่อง นักเรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่เข้าสอบคัดเลือกเข้าโรงเรียนที่มีการแข่งขันสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ทุกคน สามารถสอบเข้าห้องเรียนพิเศษสายวิทย์คณิต ห้องเรียน ไอ ซี ที และห้องเรียนความสามารถพิเศษกีฬา และสวดมนต์แปลไทย ของโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ และโรงเรียนโพธาวัฒนาเสนี ด้านครู นางสาวปราณีฉายแก้ว ได้รับโล่ครูดีในดวงใจ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางอัชราวดีแจ่มจำรัส ได้รับรางวัลพระพฤหัสบดี จากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และสวัสดิภาพครูบุคลากรทางการศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ระดับจังหวัด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เกียรติบัตรรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน และเกียรติบัตรรางวัลการผลิตนวัตกรรมสร้างสรรค์ สายงานครูผู้สอนระดับดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง นอกจากนี้ คณะครูยังได้รับเกียรติบัตรต่างๆ อาทิ เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอนระดับเหรียญทองระดับชาติ จากกิจกรรมสวดมนต์บาลีแปลไทย และกิจกรรมการแข่งขันการผูกเงื่อน เดินทรงตัว และโยนบอล งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกียรติบัตรคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทสายผู้สอน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง เกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุข เป็นต้น ด้านผู้บริหาร หนึ่ง เกียรติบัตรระดับเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ด้านการบริหารจัดการ โอเบก อวอร์ด ครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก สอง เกียรติบัตรครูผู้ฝึกสอน ระดับเหรียญทอง กิจกรรมการประกวดสวดมนต์บาลีแปลไทย ระดับ ป หนึ่ง ถึง ม สาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม เกียรติบัตรคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง สี่ รางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารระดับดีเยี่ยม จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขต สอง ด้านสถานศึกษา เกียรติบัตรรับรองการประกันคุณภาพภายนอก จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประกันคุณภาพการศึกษา สมศ.
เกียรติบัตรรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนคุณธรรมสพฐระดับ สาม ดาว ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาปลอดภัยระดับดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โรงเรียนต้นแบบอาชีพตามหลักความพอเพียง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เกียรติบัตรบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกียรติบัตรมีหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ที่มีคุณภาพตามแนวทางการพัฒนาหลักสูตร ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง รางวัลชมเชย โครงการประกวดสวดมนต์หมู่ สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรพัญญะ ประเภททีม ห้า คน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัด จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดราชบุรี เกียรติบัตรผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ระดับ เอ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง เกียรติบัตรรางวัลชมเชย กิจกรรมการแข่งขันบอร์ดนิทรรศการ งานน้อมรำลึก วันคล้ายวันชนะศึกบางแก้ว สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากมูลนิธิชนะศึกบางแก้วราชบุรี เกียรติบัตรคะแนนรวมเฉลี่ย สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ สูงกว่าระดับประเทศและระดับสังกัด ลำดับที่ ยี่สิบ จากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง เกียรติบัตรผ่านการประเมินเป็นโรงเรียนวิถีพุทธดีเด่น ระดับดีมาก จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง เกียรติบัตรระดับเหรียญเงิน การประกวดแข่งขันการจัดกิจกรรมส่งเสริมความรับผิดชอบต่อสังคมในโรงเรียน ซี เอส อาร์ in School จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง เกียรติบัตรระดับดีมากในการประกวดคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาราชบุรีเขตสอง ภาพความสำเร็จเหล่านี้ได้สร้างความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ความมุ่งมั่นในอนาคตคือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่าโรงเรียนบ้านเนินม่วงประชาบำรุง มุ่งจัดการศึกษาให้นักเรียนเป็นคนดี มีความเป็นเลิศทางวิชาการ สภาพแวดล้อมแห่งการเรียนรู้ บริหารจัดการตามหลักธรรมาภิบาล โดยบุคลากรมืออาชีพ ที่มีความรักและภาคภูมิใจในองค์กร